สวัสดีค่ะ พี่เปรมค่ะ และนี่คือรายการเสียง IMPULS PODCAST ที่จะหนุนใจท้าทายอนุชนให้รักพระเยซู และเป็นคริสตจักรที่มีชีวิต น้องๆ คะ อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ พี่เปรมได้มีโอกาสคุยกับน้องๆ บางคน แล้วก็หลายคนก็เล่าให้ฟังว่า โอ้โห พี่ช่วงนี้แบบงานค้างเยอะมาก มีหลายอย่างที่ต้องทำ แล้วก็ต้องเคลียร์ให้จบก่อนสิ้นปี และถ้าเป็นกลุ่มน้องๆ นักเรียนนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงใกล้จะสอบด้วย บางคนต้องเคลียร์งานที่ค้างอยู่การบ้านก็ต้องทำหนังสือก็ต้องอ่าน เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะ บางคนอาจจะต้องแบบงดกิจกรรมหลายๆอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่เขารักเช่นฟุตบอลอย่างนี้ โดยเฉพาะน้องที่อยู่ใกล้ตัว เขาก็ต้องงดไปเพื่อที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จนะคะ ส่วนในกลุ่มของวัยทำงาน น้องๆอนุชนที่อยู่ในวัยทำงาน ช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเคลียร์บัญชี เคลียร์งบประมาณทั้งเก่าแล้วก็ตั้งงบประมาณใหม่ วางแผนสรุปงานรายปี แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ โอ้โห เยอะมาก และถ้าเป็นในกลุ่มของผู้รับใช้นะคะ หรือว่าผู้นำอนุชนก็คงจะต้องเริ่มวางแผนในงานคริสต์มาสแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ทีมงานของเราก็มีโอกาสได้ร่วมประชุมกับกลุ่ม YWAM แล้วก็คริสตจักรที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในการวางแผนทำคริสต์มาสคัพสำหรับฟุตบอลให้กับเด็กแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ด้วย ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คือหลายอย่างประดังเข้ามายุ่งวุ่นวายไปหมด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาก่อนมาหลัง แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะน้องๆเท่านั้นนะคะ ตัวพี่เปรมด้วย ด้วยเหตุนี้ค่ะ จึงเป็นที่มาของ EP ที่ 15 ที่ใช้ชื่อว่าอะไรมาก่อนมาหลังดีนะ มันจะเป็นในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะน้องๆเท่านั้น ตัวพี่เปรมเองก็เป็นเหมือนกัน บางทีอธิษฐานขอด้วยซ้ำไปว่าเจ้าคะหนูขอ 30 ชั่วโมงต่อวันได้ไหมเนี่ย คือต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อที่จะเคลียร์ให้หลายๆอย่างเสร็จนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงคือเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าให้เรามาเท่ากัน 24 ชั่วโมง ทีนี้มันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะจัดการวางแผนหรือว่าจัดลำดับความสำคัญในชีวิตในแต่ละวันยังไง น้องๆ คะ พี่เปรมไม่อยากจะเป็นเหมือนกับว่ามาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าโอเคน้องๆต้องทำแบบนี้นะประสบความสำเร็จแน่นอน คือตัวพี่เปรมเองก็ยังพยายามจัดการกับเรื่องนี้อยู่ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เรามาผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน ช่วง 2 เดือนที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่ ที่แบบว่า ผ่านไปได้ด้วยดีไปด้วยกัน สิ่งที่พี่เปรมอยากให้เราทำก็คือว่าอยากจะให้น้องๆอาจจะหยุดพอดแคสต์ก่อนก็ได้ แล้วก็มองหาปากกาแล้วก็กระดาษ หยิบกระดาษขึ้นมา1แผ่น แล้วก็ปากกาขึ้นมา จะเป็นดินสอก็ได้ไม่ว่ากัน หรือบางคนแบบพี่ผมไม่ถนัดพวกนี้จริงๆ ขอเป็นโทรศัพท์มือถือได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ค่ะ ขอเป็นที่แบบว่ายุคดั้งเดิมเลยคือกระดาษแล้วก็ปากกาหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ อาจจะหยุดพอดแคสต์ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปวิ่งหาอุปกรณ์เหล่านั้น เมื่อน้องๆได้อุปกรณ์ที่พี่เปมขอมาแล้วนะคะ ให้น้องๆเขียนออกมา5อย่าง ที่สำคัญที่สุดเอาเฉพาะหัวข้อใหญ่นะคะ5อย่างที่สำคัญที่สุดกับเรา ว่าอะไรที่สำคัญที่สุด ยกตัวอย่างเช่นของพี่เปรมเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักมากแล้วก็นอนน้อย รู้สึกต้องเขียนอันดับแรกเลยขอจะเป็นในเรื่องของสุขภาพโอเคเกี่ยวกับตัวเองหัวข้อแรกนะคะเกี่ยวกับตัวเองอันนี้เป็นของพี่เปรมเนาะ อันที่สองในอันนี้ก็สำคัญพอๆที่จริงควรจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยคือพระเจ้าแน่นอนในนี้พี่เปรมพูดถึงในเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานการเฝ้าเดี่ยวการนมัสการการส่วนตัวเนาะส่วนข้อที่3สำหรับพี่เปรมก็คงจะเป็นในเรื่องของครอบครัวใช่ไหมคะก็จะเป็นคนที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับคนนี้สำคัญมากคนนี้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา อันนี้พูดถึงน้องหมา2ตัวด้วยที่มีอยู่ในบ้าน <laughs> แล้วก็อันที่4นะคะคือพันธกิจหรือว่าการรับใช้ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำอยู่ และงานที่คริสตจักรเองแล้วก็การช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันคนอื่นนี้ก็คือจะอยู่ในหัวข้อพันธกิจสำหรับพี่เปรมเนาะส่วนหัวข้อที่5สำหรับพี่เปรมคือ having fun ก็คือที่จะแบบสนุกสนานพักผ่อนผ่อนคลาย อันนี้คือหัวข้อ5อย่างของพี่เปรมที่แบ่งออกมา ทีนี้พี่เปรมไม่รู้ว่า5ลำดับความสำคัญของพวกเราคืออะไร อยากจะให้น้องๆอาจจะหยุดพอดแคสต์แป๊บนึงแล้วก็ลองคิดดูว่า ไอ้5หัวข้อนั้นคืออะไรเขียนออกมานะคะโอเคถ้าสมมุติว่าน้องเขียนเสร็จแล้วนะคะเขียนเสร็จแล้วพี่เปรมอยากให้เราวาดเป็นรูปพีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยมแนวตั้งนะคะ แล้วก็ขีดออกมาเป็น5แนว เราจะเอาหัวข้อทั้ง5อย่างนั้นนะคะมาจัดลำดับให้กับมันโดยที่อะไรก็ตามที่สำคัญที่น้องรู้สึกว่าอันนี้สำคัญมากๆสำคัญที่สุดในชีวิตเลยให้เขียนออกมาเป็นอันหมายเลข1แล้วก็เป็นฐานรากเลยนะคะ แล้วก็ไล่เรียงต่อไปอันดับที่1ที่2ที่3ที่4แล้วก็ที่5อันที่5ที่อยู่บนยอดสุดเนี่ยนะคะจะเป็นอันเล็กๆนั่นหมายความว่าเป็นอันที่สำคัญน้อยที่สุดส่วนอันข้างล่างนะคะก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้น้องๆกรอกลงไปในแต่ละขั้นนะคะบางคนก็บอกว่าเอาไว้ผมฟังก่อนเอาไว้หนูฟังก่อนแล้วค่อยเขียนก็ได้ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของพี่เปรมนะคะพี่เปรมเขียนพระเจ้าลงไปก่อนเลยเพราะว่าสำหรับพี่เปรมแล้วก็คือว่าเมื่อเอา5อย่างมารวมกันนี้เนาะพระเจ้านี่แบบสำคัญมากเพราะว่าสำหรับพี่เปรมคือเป็นแหล่งสติปัญญาเลยอะ แล้วก็ถ้าพี่เปรมจะจัดการธุระหรือว่าติดต่อประสานงานอะไรเงี้ยพี่เปรมต้องการความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าทั้งต่อหน้าคนและต่อหน้าผู้อื่นแล้วก็พี่เปรมต้องการกำลังมากๆต้องการพระพรจากพระเจ้าในแต่ละวันในการใช้ชีวิตแล้วก็พี่เปรมรู้สึกว่าถ้าพี่เปรมไม่ให้ตรงนี้กับพระเจ้ามาก่อนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันก็จะไม่ลื่นไหลพี่เปรมก็เลยเขียนคำว่าพระเจ้าลงไปก่อนแล้วทีนี้ในรายละเอียดปลีกย่อยเนาะสำหรับพี่เปรมก็คือในเรื่องของการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ Soaking นั่นหมายถึงว่าอาจจะเปิดเพลงแล้วก็นอนจุ่มแช่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าหรือบางครั้งพี่ก็อาจจะออกไปเดินข้างนอกแล้วก็พูดคุยกับพระเจ้าทุกอย่างจะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่เปรมกับพระเจ้าอันนี้คือพี่เปรมให้มาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับที่2นะคะพี่เปรมเชื่อว่าในเรื่องของการดูแลตัวเองต้องมาก่อนคือหมายถึงหลังจากที่พระเจ้ามาแล้วก็ดูแลตัวเองบางคนอาจจะให้ครอบครัวมาก่อนอันนี้ก็แล้วแต่พวกเรานะคะแต่ว่าสำหรับพี่เปรมก็คือว่าพี่เปรมไม่สามารถให้ในสิ่งที่พี่เปรมไม่มีได้เพราะพี่เปรมเคยจัดลำดับโดยการให้ครอบครัวหรือให้สิ่งอื่นมาก่อนแล้วปรากฏว่าตัวเองเหนื่อยอ่ะแล้วทีนี้แทนที่ว่าเราจะเอาสิ่งดีๆให้กับคนที่อยู่รอบข้างกลับกลายเป็นว่าเราให้ด้วยความไม่เต็มใจเราให้ด้วยความที่แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหจริงๆแล้วคือว่าเราพักผ่อนไม่พอเราดูแลตัวเองไม่ดีนั่นเอง ดังนั้นพี่เปรมก็เลยให้ตัวเองเป็นอันดับที่2ส่วนในรายละเอียดปลีกย่อยก็เป็นในเรื่องของการออกกำลังกายการเลือกอาหาร แล้วการนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะคะ ส่วนอันดับที่3ของพี่เปรมก็คือในเรื่องของครอบครัว คนที่เรารักคนที่เราให้ความสำคัญคืออาจจะใช้เวลาด้วยออกไปทานข้าวข้างนอกด้วยโทรหาอันนี้เป็นอันดับที่3สำหรับพี่เปรมอันดับที่4ของพี่เปรมนะคะก็คือพันธกิจการรับใช้งานคริสตจักรเยี่ยมเยียนให้คำปรึกษากับน้องๆ อันนี้จะเป็นอันดับที่4ส่วนอันดับที่5ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้แบบรู้สึกผ่อนคลายที่แบบทำให้สนุกยิ้มได้อย่างสำหรับพี่เปรมก็เป็นแบบภาษาอังกฤษเรียกว่า eye shopping คือแบบว่าไปช้อปปิ้งแต่ว่าไม่ซื้อนะคะคือไปดูเฉยๆแล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบดู Netflix บ้างแต่ว่าพี่เปรมจะไม่ดูซีรีส์เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเคยติดซีรีส์แล้วก็ไม่หลับไม่นอนแบบตื่นเช้ามาอ้วกเลยค่ะเพราะว่านอนหลับไม่พอเราก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ดูซีรีส์อีกต่อไปก็คือจะดูหนังบ้างดูละครละครไม่ดูละครฝรั่ง แบบสั้นๆนะคะอันนี้คือจัดลำดับของพี่เปรมทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าเมื่อเราเรียงไอตัว5อย่างเนี่ยแต่ว่าเราเอาเวลาไปอยู่ที่อันดับที่5เยอะเกินไปคือแบบว่าใช้โทรศัพท์เยอะเกินไปใช้ ดูหนังเยอะเกินไปแล้วมันทำให้ทุกอย่างที่เราจัดลำดับความสำคัญคือพีระมิดนั้นมันจะพังลงแล้วมันจะสิ่งที่ตามมาคือทำให้เราเครียดเพราะว่าเคลียร์งานไม่ทันสุขภาพย่ำแย่คนที่อยู่รอบข้างย่ำแย่พันธกิจไม่ได้รับใช้แถมความสัมพันธ์กับพระเจ้ายิ่งแย่เข้าไปอีกรู้สึกผิดรู้สึกกล่าวโทษรู้สึกว่าอ๋อทำไมเราน่าจะให้พระเจ้ามากกว่านี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราให้พันธกิจ ของพระเจ้าซึ่งเราเขียนไว้อันดับ4แต่ว่าเรารับใช้รับใช้รับใช้ถามว่ารับใช้ผิดไหมไม่ผิดนะคะไม่ผิดเป็นสิ่งที่ดีด้วยแต่ถ้าเรารับใช้จนเยอะเกินไปแล้วขาดความสมดุลให้กับตัวเองจนแบบ เหนื่อยมากเหนื่อยแล้วก็ยังฝืนไปแต่แทนที่จะเป็นพรให้กับคนอื่นเรากลับไปหงุดหงิดฉุนเฉียวให้กับคนอื่นแล้วงานออกมาได้ไม่เต็มที่แทนที่จะเป็นพระพรเติมความรักเติมคำหนุนใจให้กับคนอื่นแต่ด้วยความที่แบบไม่ได้ดูแลตัวเองใช่ไหมคะก็อาจจะทำให้คนที่ควรจะได้รับพรกลายเป็นเหมือนกับว่ารู้สึกขุ่นเคืองไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราให้ตัวเองเยอะเกินไป ดูแลแต่ตัวเองอย่างเดียวให้กับตัวเองเยอะเกินไปแน่นอนพีระมิดของเราก็ล้มเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะดูเป็นเหมือนกับว่า เป็นหมูอ้วนพีเนาะที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้กลายเป็นเหมือนกับเห็นแก่ตัวจนเกินไปด้วยซ้ำไป ความสมดุลค่ะสำคัญมากพี่เบมเชื่อว่าเมื่อเราเรียงลำดับความสำคัญอย่างเงี้ยค่ะโดยเลือกว่าอะไรมาก่อนมาหลังโดยเริ่มจากตรงนี้ค่ะพี่เบมเชื่อว่าในช่วงอีก2เดือนที่เหลือมันอาจจะช่วยให้ชีวิตของเราราบรื่นขึ้นมาได้แล้วทีนี้นะคะน้องๆคะสิ่งที่พี่เบมพูดมันจะเกิดผลถ้าเราลองทำดูจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลองสิ่งเนี้ยสัก1สัปดาห์แล้วเรามาดูผลกันว่า มันนำมาซึ่งพระพรหรือเปล่าหรือว่ามันก็แค่เป็น podcast อันนึงที่ฟังดูดีแล้วก็จบไปน้องๆคะพี่เบมอยากจะหนุนใจแล้วก็ท้าทายที่จะแบบลองดูสักครั้งนึงค่ะให้พระเจ้ามาก่อนมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตแทนที่เราจะวิ่งเข้าหาโทรศัพท์แต่วิ่งเข้าหาพระเจ้าก่อน แล้วก็พี่เปมมั่นใจว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมในส่วนที่เหลือตามมาอย่างแน่นอนพี่เปมอยากจะปิดท้ายด้วยข้อพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่33ที่บอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้แล้วพี่เปมเชื่อว่าเมื่อเราให้พระเจ้ามาก่อนการจัดลำดับในชีวิตของเรามันจะเป็นพระพรอย่างแน่นอนค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ